สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บครับ
สวัสดีจ้า
โอ้มื้อนี้มาแต่เนาะแม่ตู้กับมานำครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็
จ้า
พาพี่น้องนะครับ
จ้า
มาเที่ยวเบิ่งบั้งไฟพญานาคนะครับ
จ้าโห
อันนี้อยู่อยู่ไสเนาะเนี่ยเป็ดหน่อย
น้ำ อยู่น้ำเปจ้า
อันนี้อยู่น้ำเปพลพิสัยนะครับ
น้ำเปพ้นวิสัย
นี่ครับ อันนี้จะเป็นริมริมฝั่งนะครับ
ปีนี้จะมาเร็วแน่นะจ้ะ จ้าโหน้ำมันนั่นนั่นเนาะ แต่ว่ากับไอ้คนกับบ่ค่อยหลายแล้วจ้ะปีนี้โอ้แม่เบิ่งก่อนก่อนนั้นคือพญานาคบ่
นี่ครับพี่น้อง ก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบริเวณแม่น้ำโขงนะครับ ที่ว่า ตรงนี้บั้งไฟพญานาคมันจะขึ้นทุกปีนะครับเนาะบริเวณแม่น้ำตรงนี้นะครับนะครับ พี่น้องมันก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาแนวอยู่แนวกินมา
จ้า
เลาะหาบางแนวกินกันนะครับนะ
มาแล้วจ้า
นี่ครับ บริเวณข้างบนนะครับตะริมฟังพี่น้องเพิ่นก็จะขายของกินไปน้ำครับ แต่ว่าปีนี้ก็สิบ่ค่อยมีร้านค้าหลายครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในช่วงไอ้โควิดนะครับเนาะนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นร้านพิซซ่านะครับเดี๋ยวตามเป็ดน้อยไปเลยครับ โอ้ผลนะครับพี่น้องเป็ดน้อยก็ได้ย่างออกหน้ารีบๆเลยครับ โอ้ปีนี้เนื่องจากว่าโควิดอะไรนะครับเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยได้มาขายของครับบ่ค่อยมีร้านค้านะครับ ปีนี้ก็จะมีห่างๆนะครับ ผม อยู่ในช่วงป้องกันอยู่นะครับนะนี่ครับพี่น้องเพิ่นก็เริ่มมาเรื่อยๆเลยครับหลายเลยครับ เป็ดพาพี่น้องไปเลาะซื้ออย่างเนาะ
หาเบิ่งก่อนจ้าเพราะว่าร้านค้าเพิ่นก็บ่ค่อยมีคือจังปีกายนี่เนาะปีกายนี่นี่
แมน
ร้านค้าหลายจ้ะแถวโซนเนี่ยจ้ะจะเป็นร้านค้าเบิดเลยจ้ะของกินก็หาง่ายแต่ว่าปีนี้นี่คือว่าจ้ะสถานการณ์เพิ่นบ่ค่อยดีเนาะเฮากะหมากะหมาจังซี่นี่ถือว่าโอเคนะบ่าวเบี้ยวเนาะเพราะว่าคนก็บ่ถือว่าหลายจังซี่จ้ะ
ปีกายนี่นะครับ แมนครับ ครับ นี่แหละครับพี่น้องมาเว้นๆกับหาแนวอยู่แนวกินห้องทองก่อนนะครับเนาะ
จ้ะเพราะว่าออกบ้านมาบ่ทันได้พากันกินข้าวเลยจ้ะก็เลยพากันหาซื้อแนวกินมันน่ะจ้า
<laughs> เดี๋ยวถ้า มารอชมบั้งไฟพญานาคเพราะว่าหลังปีกับทุ่มสองทุ่มนี่ก็ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าปีนี้มันจะขึ้นจากทุ่มนะครับเนาะเดี๋ยวไปหาแนวอยู่แนวกินห้องทองกันนะครับ อ่าพอละครับนี่ครับ
นี่แล้วจ้ะไอ้แม่เราก็จะขายน้ำจ้ะแล้วก็มีโรตีจ้ะมื้อนี้อั่นบ่ค่อยมีร้านค้าเลยนะบ่าวเบี้ยว
<laughs> กินน้ำกันครับ แก้กระหายครับ
ซื้อน้ำก่อนจ้ะ
<laughs> ซื้อน้ำแล้วย่างเลาะบางอีกแล้วครับเนาะว่าจะมีร้านค้าถึกเมนูที่ต้องการบ่เนาะครับ อาหารห้องทองนี่ครับ ตอนนี้พี่น้องมันก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะครับ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่ว่าพี่น้องมันลงมานะครับ จะมีเส้นเดียวนี่นะครับ ทยอยมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มแน่นหนาแล้วล่ะครับ บริเวณตลิ่มฟังนะครับเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยมีร้านค้านะครับ พี่น้อง เนื่องจากว่านี่แหละครับ ยุคโควิดเนาะครับเนาะก็จะมีห่างๆ อ่าได้แล้วครับ
จ้า
ห้าแก้วนะครับเนาะแก้วละยี่สิบห้าบาทครับพี่น้อง นี่ครับ ชาเย็นชาเขียวโกโก้ <laughs> ไปครับบัดนี้ได้น้ำกินแล้วเดี๋ยวเราไป เลาะเบิงน้ำกินอีกเนาะครับ ครับ พี่น้องบนโซนนี้ก็ หาแนวห้องทองนะครับเนาะนี่ครับ <laughs> พี่น้องทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้พี่น้องมันก็ หาแนวห้องทองกันนะครับนี่ครับจะเป็นซุ่มเป็นซุ่มใช่ครับ โอ้ปีนี้บ่อน ค่อยมีร้านอาหารเนาะครับเนาะบ่ค่อยมีซุ่มอาหาร นี่ครับแต่ว่าพี่น้องมันก็ยังแน่นหนาคือเก่านะครับ เป้าหมายก็คือว่า มาสมบั้งไฟพญานาคนะครับพี่น้อง นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นบุญแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็
มาลุ้นกันว่าปีนี้เขาจะเห็นบ่นะจ๊ะ
ถือว่า เป็นบุญของบ่าวเบี้ยวนะครับที่ว่าได้พาพี่น้องมา ถ่ายทำชมพญานาคนะครับ ว่าสิได้เห็นนำกันบ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายไปลุ้นนำกันนะครับ ว่าบั้งไฟมันจะขึ้นจากทุ่มนะครับมื้อนี้ นี่ครับที่เด็ดครับพี่น้อง ส้มตำครับส้มตำ
เอาเอาตำลาวสองครกจ้ะ
<laughs> โอ้บนนะครับพี่น้องได้ขายดีครับครับ
สองจาน
แม่ค้าเพิ่นจนนั้นยำบ่ทัน <laughs> ขายดีป่ะแม่
เผ็ดครกหนึ่งบ่เผ็ดครกหนึ่ง
ครับ นี่ครับแม่เพิ่นมาขายดีครับจนยำมัน เส้นหุงบ่ทันนะครับเนาะ
ครกหนึ่งเอาเผ็ดเผ็ดรสได้จ้ะ
นี่นะครับอาหารที่เด็ดอีสานนะครับเนาะส้มตำนี่แหละครับ
เอาไปอยู่พี่เอา
นี่ครับของแซ่บอีสานครับพี่น้อง ย่างหนูก็มีนะครับนี่ครับ
เขาบ่ละวะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิย่างไปเพื่อตำตำ
นี่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็พี่น้องมันก็เริ่มแน่นหนาแล้วนะครับ เลาะตะลิมฟังครับ โอ้ ปีนี้ก็ยังแน่นหนาคือเก่านะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถามมาลุ้นกันนะครับว่าบั้งไฟเพิ่นสิขึ้นตอนจักทุ่มนะครับ นี่แหละครับพี่น้องบริเวณแถวนี้แหละครับอันนี้จะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านนะครับฝั่งลาว อันนี้จะเป็นภูเขาแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเลี้ยวไปเห็น ภูเขาใหญ่ครับ นี่ บ่าวเบียวกับพี่สาวเสริมก็จะนั่งบริเวณนี้แหละครับกับครอบครัวนะครับ นี่ครับมากับทีมงานพี่สาวเสริมครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
นะครับ
พามาชมบรรยากาศเนาะค่ะในลานเรียบอยู่อันรัตนะค่ะ ก็เลยพาพี่น้องมาบ่าวเบี้ยวได้ขึ้นไปย่างหาแนวกินบ่
บ่าวเบียวสั่งส้มตำไว้แล้วครับตำหุ่ง
<laughs> ได้แต่ส้มตำเนาะ
นี่แม่ตู้ก็มานำมื้อนี้
จ้า
นี่ครับแม่ตู้ก็มาเบิ่งไฟเนาะแม่ตู้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวถามมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าจะขึ้นตอนจักทุ่มเนาะครับ คันปกติแล้ว อันที่ว่าเคยมานี่เพิ่นขึ้นจักทุ่มนั่นอีสาวเสริม
ตะเวนบ่มีมาจากทุ่มเด้ตะเวนขึ้นตะโอ๊ยตะเวนตกนี่แม่น
อ๋อตะเวนตะเวนตกดินนี่ก็เริ่ม
เริ่มเลย จ้า
เริ่มขึ้นเลยเนาะ เอาใกล้แล้วครับพี่น้องนี่ครับตอนนี้ตะเวนก็เริ่ม
ยามต้นไม้นี่เลย
ลงดินแล้วครับ
โอ้ปีนี้น้ำโขงหน่อยตัวนี้เธอ แม่น
บรรยากาศดีดีครับ พี่น้องมันก็ทยอยมาเลยครับแน่นหนาเลยครับข้างบนก็เลย เดี๋ยวถามว่า ลุ้นกันเนาะครับตอนบั้งไฟมันขึ้น คือสีมวนครับครับ
โอ้ปีนี้
นี่ครับตอนนี้ก็นั่งรอเวลานะครับเนาะ ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วครับ นี่ครับแม่น้ำโขง โอ้มีน้ำ อันพุ่งขึ้นมานำได้ครับพี่น้อง เลาะตะลิมฟังนะครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้องลงเลย ขึ้นแล้วบ่ครับแม่ <laughs> แม่เพิ่นบ้านขึ้นแล้วครับแต่ว่า เป็นพลุเนาะครับเนาะ แสงพลุ โอ้นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องมันก็เริ่มปล่อยโคมไฟแล้วนะครับ นะครับโคมไฟเริ่มไหลขึ้นละ ตะเวนก็ตกดินแล้วครับเริ่มมืดแล้วนะ เดี๋ยวถามมาลุ้นกันนะครับว่าบั้งไฟมันจะขึ้นตอนไหนนะครับเนาะ อ่า นี่ครับ
เบียร์ไปได้อยู่ร้านในบุญ
อืม คุณนะครับพี่น้องฟังลาวมันก็ได้ ฟังลาวมันก็จัดงานให้ครับคือกันกับฟังไทยเฮาเด้อครับพี่น้อง พี่น้องมันก็จัดคือกันครับ โอ้คุณนะครับเริ่มปล่อยโคมไฟละงามงาม บ่แม่นบั้งไฟพญานาคนะครับอันนี้เป็นโคมไฟ <laughs> เดี๋ยวตอนบั้งไฟขึ้นบ่าวเบียวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเบียวจะตั้งลำไว้ก่อนนะครับ นี่แหละครับบริเวณที่มันขึ้นนะครับ อันนั้นบ่เป็นบั้งไฟพญานาคนะครับพี่น้องอันนั้นเป็นโคมไฟนะครับ <laughs> ที่เป็นแสงขึ้นไปนะครับนะ บางอย่างนี่ขึ้นบ้างนึงแล้วครับ บ่าวเบียวไทยบ่ทันบางอย่างนี่ เดี๋ยวบ่าวเบียวจะตั้งหลักไว้เลยมันนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้องโอ้เห็นน้ำมันเนาะครับ
โอ้ยพี่น้องได้ยินแต่เสียงเด้อค่ะแต่เห็นบ่เนาะ
โอ้ พี่น้องเห็นน้ำมันเนาะบางอย่างนี่
คนคืออะไรบังไรบัง
นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ
เห็นอยู่อยู่ในกล้องน่ะเห็น
นี่ครับวันนี้ขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณข้างหน้าบ้าวเบียวนี่
อ่าแล้วมันต่อกันสองบังมัน
นี่แหละครับมันจะเป็นแสงขึ้นคือจังงั้น
สองบัง
โคมไฟนี่เนาะครับเนาะ
ปัดเดึกมานี่เด้มันสิขึ้นหลายเนี่ย
แต่ว่ามันจะขึ้นเร็วเนี่ยครับเดี๋ยวบ่าวเบียวก็จะพยายาม ถ่ายให้ทันนะครับ
ปีนั้นแม่มานี่เดึก
นี่ครับมันจะปืดปืดขึ้นจากผิวน้ำเลยนะครับพี่น้อง
โอ้ ใบบุญนี่จนว่า
ปีที่แล้ว
ขึ้นหลายขึ้นหลายหลายขึ้นหลาย
หมอมอ
โอ้ขึ้นอีกแล้วครับ เออพี่น้องพี่น้องพี่น้องเห็นมั้ยเนาะครับ
โอ้พี่น้องเห็นมั้ยเนาะ
เอ้ แดงๆหมดนะครับพี่น้อง
สามแล้วสี่
โอ้เดี๋ยวสมพี่น้องเหมือนกัน
สี่บังแล้วจ้า
เก้าแล้วเก้าแล้ว
โอ้ พี่น้องเห็นมาเนาะครับผมนะครับ
จ้า
เออขึ้นเดียวเดียวเลยมึงดู
เนาะเห็นบ่
แล้วบัดนี้
เอ้ขึ้นอีกแล้วครับ โอ้พี่น้องเห็นน้ำมาเนาะครับ
ดีสูงดีพี่น้อง
เด้ นี่ครับพี่น้อง
เด้เด้เด้
นี่ครับแสงน้อยๆนะครับ แสงน้อยๆแล่นขึ้นไปนะครับ
สองแล้ว
สองแล้ว
ฟังตอนเสียงขึ้น
เดี๋ยวซูมอีกครับซูมอีก
เห็นลูกไฟแลบๆๆ
อืมกล้องบ้าเบลกับกล้องโทรศัพท์นะครับ อาจจะบ่ค่อยชัดนะครับพี่น้อง เพิ่นจะเป็นแสงน้อยๆแล่นขึ้นไปนะครับ แสงแดงๆสีชมพูนะครับเนาะ โอ้ขึ้นสองครับรอบนี้ โอ้งามๆครับ โอ้ขึ้นอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้ว พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งนะ เด้
เด้พี่น้องเห็นอยู่
พี่น้องเห็นบ่ครับแสงแดงๆนะครับเด้อ
จ้า
แต่ว่าต้อง
โอ้กล้อง
ก็จะเห็น
บ้าเบียวกัน เห็นมาเนาะเนี่ยเนาะ
เขาเรียกกับปล่อยหา เรียกกับปล่อยหา เอาหนูจะเล่นเกมสนุกดูเลย
เอ้ขึ้นแล้วครับ โอ้พี่น้องเห็นน้ำมาเนาะครับ โอ้พี่น้องเห็นน้ำมาเนาะครับบุญตานะครับ
จ้าหลังจากที่ว่าเฮาเบิ้งเนาะจ้ากะไอ้อันบ้าวเบียกับครอบครัวกันนับได้ไอ้ยี่สิบเก้าลูกจ้ะบั้งไฟ
ครับเสาเก่าเสาเก่าบังนะครับเสาเก่าลูก
จ้าแล้วตอนนี้เขาก็จะ พาเด็กๆกลับบ้านแล้วจ้าเพราะว่าถ้าขากลับดึกก็นี่ย่านรถติดเนาะบ้าวเบียเนาะ
ครับผม
จ้าจังใดก็คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี่ละจ้า
ครับก็ถือว่าเป็นบุญตาแล้วเนาะ
จ้าประสบความสำเร็จคือเห็นบั้งไฟพญานาคจ้ะ
ครับผม
เป็นเทื่อแรกนะ
บ่ผิดหวังนะครับเนาะ
มาตลอดแต่ว่าไม่เคยเห็นจ้ะจ้าจังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้าวเบียวพาลุยพาแซ่บน้ำเด้อจ้าคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ